สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วายบายทีวีอีสานนะคะกับดิฉันนภะพรตอพลค่ะ คุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถจะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วบยบายทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข1 1ค่ะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามกันได้ทางแฟนเพจ a c e b o o k ของทีวีอีสานนะคะพิมพ์เข้าไปที่คําว่า n b t u b o n นะคะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้เลยนะคะและที่สําคัญนะคะออกอากาศเป็นประจานะคะทาง nvt ช่อง11นั่นเอง นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราทําการเปิดตลาดด้วยการนําผลิตภัณฑ์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์แสงแรกนั่นก็คือปลาแสงแรกจากอําเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีและนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนพี่น้องเกษตรกรจากอําเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้เราได้เกียรติได้รับเกียรติจากทางผู้ร่วมรายการ3ท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งมาร่วมรายการแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอในวันนี้นะคะท่านแรกก็คือคุณแม่สุภาพรคำเมฆหรือว่าแม่ไตยนะคะท่านที่สองก็คือคุณแม่พิมพามาสุขนะคะหรือว่าแม่หนิงนั่นเองท่านที่3าก็คือคุณแม่บางออนสมสุขนะคะหรือว่า แม่อ่อนนั่นเองนะคะทั้ง3ท่านมาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปลรูปผลผลิตทางการเกษตรจากอำเภอสว่างวีระบงจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะสวัสดีทั้ง3ท่านนะคะสวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้ต้องการันตรีนะคะเรื่องของความอร่อยแน่นอนนะคะผลิตภัณฑ์ที่นําม,มาเป็นของดีเป็นแสงแรกของอุบลราชธานีเดี๋ยวถามแม่ปายก่อนดีกว่านะคะเรื่องของการรวมกลุ่มกันจริงๆแล้วเราเรารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยมานานหรือยังคะ รวมมาตั้งแต่ปี 2, 5, 4, 8แล้วค่ะตั้งแต่ปี 4, 8แล้วนะคะณปัจจุบันนี้เกือบ20ปีค่ะโอ้โหนะคะนานมากการันตีแบบความอร่อยแน่นอนนะคะพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์กันหน่อยนะตอนนั้นที่มารวมตัวกันนี่คือเราได้มองเห็นอะไรเรานำวัตถุดิบแปรรูปอะไรบ้างนะตอนนั้นค่ะสืบเนื่องจากว่าที่บึงแมลงของเราค่ะมีแม่น้ำมูลไหลผ่านแล้วก็ชาวบ้านเราได้เลี้ยงปลาในกระชังค่ะ ก็ได้เกิดวิกฤตคือทําให้ปลาเรานะราคาตกตำ่ำท <c oughs> ีนี้เราก็เลยนําปัญหาต่างๆไป <c oughs> พบกับผู้บงังคับบัญชาก็คือท่านในอำเภอท่ <c oughs> นี้ท่านเกษตรท่านประมงก็เข้ามาแนะนำค่ะว่าเราควรทำปลานินแดดเดียว <c oughs> หรือเอามาแปรรูปเป็นปลาส้ม <c oughs> เป็นน้ําพริกต่างๆมันจะได้เพิ่มมูล,ลค่า <c oughs> จากนั้นก็ได้ต่อยอดธุรกิจมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยในช่วงนั้นเพราะว่าราคาปลานิลนะตอนนั้นมันตกต่ำจริงๆใช่มันลงอยู่ที่38บาท38บาทนะตอนนั้นและที่สำคัญก็คือว่าที่สว่างดีระวงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับแมนามูลนะคะเราก็จะประกอบอาชีพเรื่องของการทำประมงแล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังมันก็เลยทำให ทำให้ในช่วงนั้นเปลี่ยนแนวคิด <c oughs> ก็เลยมาทําเรื่องของปลาปลานีลแดดเดียวค่ะแล้วตอนนั้นที่ทําเริ่มมีสูตรแบบนี้หรือย,ยังคะหรือว่าทําเป็นสูตรไหนก่อนคะตอนตอนแรกนะคะเราก็จะทําเป็นสูตรแบบโบราณที่ว่า <c oughs> พ่อแม่เราสอนมานะคะก็คือทําเป็นตัวค่ะ <c oughs> ทําเป็นตัวทีนี้ว่ามันทําเป็นตัวทั้งตัวเลยใช่ไหมทำเป็นตัวแต่ว่าเราล้างหมึกล้าง <c oughs> ล้างาไส้อะไรเลือดอะไรออกให้หมดค่ะ ให้สะอาดที่สุดแล้วเราก็มาบั้งๆแล้วก็หมักด้วยเกลือผงปรุงรสทีนี้เราก็เอาไปตากแดดดูปรากฏว่าเราลองผิดลองถูกอยู่มันมันคล้ายๆว่าเนื้อมันมันเยอะปรนินเนื้อมันเยอะมันก็ทําให้เราชิมดูเนาะมันยังไม่ถึงที่สุดทีนี้เราก็เลยลองมาทําเป็นเส้นๆแบบเหมือนหมูแดดเดียวก็เลยทําเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะแล้วออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปตากแดด แล้วกระบวนการหมักเหมือนกับที่สมัยรุ่นบนรรพบุรุษของเราได้สอนไวไหมคะหรือว่ามีการปรับ,ปรบเปลี่ยนต่อยอดยังไงคะ,ปร,คะปรับคือเราก็นําเอาพวกพอเรามาทําเป็นเส้นแล้วเราก็นําเอาพวกอะ,อะไรละ่ะขิงค่แตไคร้พริกไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ,คะงาขาวงาดํานํามาหมากักเป็นรสชาติอันนี้รสด,ดั้งเดิมเราก็คงไว้ ก็ดังเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเป็นเส้นอ่า<ม>อันนี้ดั้งเดิมอันนี้มาใส่ขิงอันนี้มาใส่ตะไคร้อันนี้มาใส่พริกไทยดำค่ะค่ะมันก็ทําให้ลูกค้าอ่ากินแล้วเราเอาก้างออก<ม>อกินง่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมมัธยมหรือว่าอ่านักศึกษาหรือว่าวัยทํางานผู้สูงอายุก็ทานง่ายค่ะ ก็คือทําเป็นหลายสูตรให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยและที่สําคัญก็คือปลาเนี่ยมันจะทานง่ายแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องของพริกไทยไม่ชอบเรื่องของขิงค่ะแต่ไครหรืออะไรก็จะมีสูตรที่มันเป็นสูตรออริจินอลสูตรแบบดั้งเดิมหรือว่าสูตรที่มันต้องเติมกลิ่นอะไรที่เป็นแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยก็มีให้เลือกมีค่ะแล้วกระแสตอบรับดีไหมคะหลังจากทำแบบนี้ค่ะดีส่วนใหญ่กลุ่มไหนที่มาซื้อคะส่วนมากก็จะเป็นวัยทํางานหรือว่า ักศึกษาค่ะไวขนาดพวกเรานี่ก็คือทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าปลานี่คือคุณแม่คุณแม่ตายเนี่ยคือเขาเรียกว่าเอาก้างออกแล้วใช่ค่ะสามารถที่จะไปคือมีไหมคะที่แบบว่าขายเป็นแบบว่าตากแห้งแดดเดียวตากแห้งแล้วเราเอาไปทําประกอบอาหารเองทํากัไปทำเป็นปนินผัดชาหรือว่าไปเป็นอะไรนะาลาบปนินอะไรอย่างนี้ค่ะได้หมดค่ะแต่ว่าแพ็กเกจที่นํามาวันนี้เป็นแบบ รับประทานได้เลยค่ะเ,<ล>เราเราถ้าเราไปทําแบบนั้นเราต้องตัดเป็นลูกเต๋าลูกตัดเป็นลูกเต๋าทอดแล้วเราก็จะทําเป็นลาบปน,นแดดเดียวต้มยำปลาด,ดิญเดียวน้ําข้นค่ะค่ะคือทําได้หลายรูปแบบค่ะเป็นปลานินผัดฉาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็หลากหลายเมนูนะคะ,คะอันนี้คือเพียงแค่แม่ต่ายคนเดียวนะ,ะที่เล่าให้ฟังจริงๆแล้วไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับแม่หนิงด้วย แม่หนิงนี่ก่อนเข้ารายการเห็นคุณแม่บอกว่าโสดนะคะคนที้โสดวันนี้เอาโสดทุกคนนั่นแหละวันนี้นะคะเอาเดี๋ยวถามแม่หนิงหน่อยแม่หนิงก็เป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่สว่างวีระวงศ์เช่นเดียวกันแต่แม่หนิงจะทําเรื่องของสมุนไพรนะคะเป็นเมี่ยงใช่ค่ะเมี่ยงคําเป็นเมี่ยงคําเมี่ยงคําทํามาจากอะไรคะแม่หนิงสูตรพิเศษนะคะนี่เคี่ยวน้ําเคี้ยวนะจากน้ําตาลปี๊บน้ําตาลมะพร้าวเนี่ยใช้เวลามากกว่า3มชั่วโมงนะนี่เก็บได้นานค่ะ สมุนไพรใส่ใส่น้ำเมี่ยงนี่ก็จะมีมพะพร้าวคั่วนะคะมีข่าตะไคร้แล้วก็มีกะปิอย่างดีแล้วก็มีกุ้งแห้งแล้วก็มีถั่วคั่วแล้วก็เคี่ยวนานตั้งสามชั่วโมงน้ำเมี่ยงและสมุนไพรสดนี่ก็จากชุมชนของพวกเรานะคะมันจะเป็นแบบเป็นสมุนไพรที่ทานในหนึ่งคำน่ะมันสามารถลดไข้ลดไอ,อแก้ท้องอืดท้องเฟอ้อได้นะคะเพราะมันจะเป็นสมุนไพรสูตรเผ็ดร้อน สูตรร้อนสูตรเผ็ดของเมามันผสมในหมดเลยในใบชะพูหอมขิงนะคะ,ะมะนาวขมก็จะช่วยแก้หวัดแก้ไอได้นะคะหนึ่งคำสามารถลดไอลดเสมหะได้เลยนะคะเนี่ยสมุนไพรเราโอ้โหนะคะเป็นแบบสูตรอ่สูตรลับเลยก็ว่าได้เนาะตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราหาทานยากจริง,รง,รงๆแล้วคือแม่หนิงเริ่มเริ่ม,มคิดสูตรเมี่ยงนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมี่ยงแบบนี้เริ่มคิดคิดสูตรนี้มานานหรือยังคะ เป็นคนที่ชอบทานจากที่เราไปซื้อทานแล้วมันจะหวานมันจะหวานหวานไปแต่เราก็เลยมาทําปรับในสูตรของเราเองคุณคุณแม่ทําให้ทานแล้วเราก็มาปรับเพื่อให้มัไม่หวานมากคนทานเบาหวานเขาบอกว่าไม่อยากทานเพราะเป็นเบาหวานแต่ของสูตรเรามันจะไม่หวานไม่หวานตอนแรกมันจะออกกลมกลมค่ะทานง่ายก็ถือว่าเป็นเป็นรสชาติที่ ถูกปากของคนในบ้านเราด้วยแล้วก็ที่สําคัญก็คือมันไม่ได้หวานไม่ได้เลี่ยนจนเกินไปนะคะก็ถือว่าเข้ากับพื้นที่พื้นเพบ้านเรานั่นเองนะคะอาจากแม่นิงเดี๋ยวถามแม่ออนหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องของปลาเหมือนกันนะคะแสดงว่าในช่วงนั้นปลาเริ่มเริ่มที่จะราคาถูกแล้วก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นปลาส้มด้วยส่วนหนึ่งแม่ออนบอกว่าเป็นปลาส้มไร้ก้างก้างไปไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะแม่ออนไม่ค่ะคือคนแก่ก็ทานได้ เพราะว่ามันไม่มีก้างส่วนมากลูกค้าส่วนมากเขาจะเน้นไม่ให้มีก้างก็คือพี่ต่ายบอกว่าเราจะทำาไงปลาส้มอ่ะปลาส้มมันเป็นตัวมันก็จะมีก้างหนูก็เลยคิดว่าเออเราทําปลาแดดเดียวแล้วเราต้องทําปลาส้มด้วยแต่เราทําเป็นชิ้นเหมือนลูกเต๋าทานง่ายทานง่ายค่ะก็จะทานง่ายขึ้นใช่ค่ะและทีนี้ทําเป็นปลาส้มเนี่ย ปลาส้มส่วนใหญ่เราก็จะเห็นหลายพื้นที่เขาทํากันทํามาจากเขาเรียกว่าปลาตะเพียนบ้างหรืออาจจะเป็นปลาอะไรที่ที่เขาทำปลาบึกปลาที่เป็นปลาปลาหนังอย่างนี้ก็มีใช่ค่ะอันนี้เป็นปลาจากปลานินค่ะเป็นปลานินนะคะเป็นปลานินที่เราเลี้ยงเองเป็นปลานินเลี้ยงเองด้วยใช่ค่ะตอนนี้ ตามท้องตลาดปนินนี้กิโลเท่าไหร่คะแปดสิบห้าถึงเก้าสิบนะคะจากในสมัยนั้นที่เราสามสิบแปดบาทนะยี่สิบปีที่แล้วสมัยที่เราเป็นสาวๆทอน้นนะคะทีนี้บอกให้ฟังหน่อยค่ะว่าขั้นตอนคร่าวๆในการทาปลาส้มของแมออนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยขั้นตอนคร่าวๆว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนยังไงบ้างทําอะไรยังไงในทาเหมือนปลาแดดเดียวเลยค่ะเน้นที่เราจะเอาก้างออกให้หมดแล้วแช่น้ําเกลือประมาณสามชั่วโมงแล้วเรามาทําล้างให้สะอาดจนน้าใส แล้วเราจะมาแช่น้ําเกลือค่ะหลังจากที่แช่น้ําเกลืออยู่ประมาณสามชั่วโมงเราก็จะมาคุกเข้ากับเกลือแล้วก็กระเทียมที่เราบุไม่ต้องตำนะคะไม่ให้ละเอียดค่ะแค่บุค่ะค่ะแล้วเราก็จะหมักแบบนี้ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะค่ะแล้วก็จะมีข้าวข้าวเราต้องล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงให้เสด็จน้ําก็อีกประมาณ3มชั่วโมงเราถึงจะคุกใส่กันอีกรอบหนึ่งแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เราต้องมีน้ําซาวข้าวด้วยค่ะสูตรลับของเราคือเราใส่น้ําสาวข้าวค่ะค่ะคุณสมบัติเลคล็ดลับของน้ําสาวข้าวที่แม่ออนบอกนี้มันมีคุณสมบัติช่วยทําอะไรในปลาส้มค่ะตัดให้ปลาไม่ขาวค่ะแล้วปลาเราสีใช่ค่ะดับกลินแล้วก็ปลาส้มเราสีสวยมไม่เชื่อ เรามีให้ชิมค่ะประกันนิพพปรันตีเลยค่ะการันตีปลาส้มค่ะและนี่สําคัญเดี๋ยวให้แม่ต่ายเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้มีรางวัลมาด้วยรางวัลจากที่ไหนยังไงเขามาโชว์เรื่องของการันตีของความสดสะอาดอร่อยมีออยรับรองด้วยก็จากที่ว่าเราเริ่มต้นกับผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนาะมีทัศนคติเดียวกันก็คือทําให้เราฝ่าฟันเรื่องของการผลิตสินค้า ให้ได้มาตรฐานคือรางวัลที่เราได้ก็จะมีรางวัลโอท็อปนะคะ5ดาวระดับประเทศนะคะ,ะค่ะแล้วก็จะมีรางวัลออร์ค a ลลิตี้อวอนะคะตัวนี้นะคะ,อ,ะอันนี้เจ้วบองเราค่ะเจ๋วบอลราได้ออ o ์คอลลิตี้อวอร์ดนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่อ่าปานินเดียวไรล้กล้างนะคะอันนี้รางวัลออร์ค a ลลิตี้อวอปีที่แล้วค่ะ อันนี้ก็ความภูมิใจของเราอันนี้ก็คือรางวัลสถาบาันเกษตรกรดีเด่นระดับชาตินะคะรับโล่รางวัลจากในหลวงของเรานะคะอันนี้ค่ะ โอ้โหนะคะคือรางวัลนี่โตแทบจะไม่มีที่วางพอแล้วนะคะรางวัลเยอะมากการันตีความอร่อยความสดใหม่และที่สําคัญถูกถกใจของลูกค้าที่มาซื้อมาอุดหนุนนะคะของผลิตภัณฑ์จากสว่างยีรวงโดยฝีมือของคุณแม่แม่แล้วก็แม่ทั้งสามแม่นี้นะคะคุณผู้ชมคะรางวัลเจี๋ยวบองเราเจี๋ยวบองเรามีให้ชิมด้วยนะคะปานินแดดเดียวก็มีให้ชิมลูกค่ะนะคะก็โอ้โหต้องบอกว่าไม่ลองชิมไม่ได้แล้วนะคะยังไงก็ คุณผู้ชมเองถ้าหากว่าอยากจะสั่งจองหรือว่าติดต่อ,อยังไงก็ทักสดๆมาในรายการกันได้เลยนะคะ,คะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชิมกันหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ครับฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหมฮะครับจากไหนเนี่ยฮัลโหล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 ใครเนี่ยโหลอะไรอ่ะโทรมาไม่พูด แล้วโหลไปก็ไม่ได้เย็นติดต่อเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยยังไงอะหายไปไหนตั้งสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย ฝุ่น PM 2.5มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์การเผาวัสดุการเกษตรไฟป่าและกระบวนการอุตสาหกรรมถ้าเข้าไปถึงถุงลมในปอดเป็นผลทําให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจและโรคปอดต่างๆทําทให้การทํางานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพลงเราสามารถช่วยลดฝุ่น PM 2.5ได้ง่ายๆเช่นงดเผาขยะ งดจุดทูบเปลี่ยนมาใช้ทูบไฟฟ้าติดตั้งเครื่องฟอกอากาศปลูกต้นไม้ฟอกอากาศลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมันเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำมันทำความสะอาดบ้านแค่นี้ก็ช่วยโลกช่วยเราให้ปลอดภัยจาก PM2.5 ได้แล้วนะครับ ตามมาต่อนะคะคุณผู้ชมกับรายการตลาดไม่วายบายทีวีอีสานค่ะเราอยู่กันกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะพี่น้องเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านจากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะวันนี้นําผลิตภัณฑ์จากปลานะคะคที่สําคัญเป็นปลานิลที่พิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตอนนี้นะคะขายแล้วก็สร้างไรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางออนไลน์กันหน่อยนะคะ มีคุณน้อยหาก,กิิงนะคะส่งรูปหัวใจดวงโตมาเลยนะคะแล้วก็มีอาจารย์ปัญญาแพงเหล่าคะ่ะบอกว่าขอบคุณข่าวสารมากนะครับแล้วก็ส่งรูปหัวใจมาให้ด้วยแล้วก็มีคุณไพยวันคําจริงนะคะพี่หมองของเรานั่นเองนะคะบอกว่าว้าวว้าวรับชมอยู่ที่สว่างวีระวงด้วยนะคะติดตามแม่แม่ทั้ง3ท่านด้วยแล้วก็มีคุณบาสด้วยติดตามจากนกครพนมนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชิมกันหน่อยนะคะคุณแม่บอกว่าการันตีความอร่อยจากป้ายจากใบประกาศจากเกียรตินิยมต่างๆมากมายเลยอร่อยจริงไหมคุณแม่อยากให้ชิมอะไรคะวันนี้ค่ะชิมปานินแดดเดียวเป็นปานินแดดเดียว,วสูตรไหนคะวันนี้อ๋ออันนี้เป็นสูตรพริกไทยดาําค่ะสูตรพริกไทยดำอ่าต้องชิมกับกับ ข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วบองค่ะนี่ค่ะลูกข้าวเหนียวแจ่วบองนี่ก็ทําเองใช่ไหมค่ะแจ่วบองทําเองลูกเนี่ยค่ะอีสานบ้านเราต้องไม่พลาดข้าวเหนียวนะคะนึ่องนึ่งมาจากบ้านเลยยังหอมยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะเนี่ยกับโอโหยิบเลยลูกนีชิ้นข้าวเหนียวร้อนร้อนร้อนมากรเป่าหน่อยลูกเป่าหน่อยอแเป่าหน่อยเป่าเลยเป่าหน่อยลูก โดนแอร์นิดหนึ่งอ้าวนี่นะคะกัดเลยลูกชิ้นอันนี้ก็คือทอดมาแล้วจากบ้านนะคะอบนอกนุ่มในอบนอกนุ่นนุ่มในมีหนังติดมาด้วยค่ะเป็นพริกไทยดำใช่แล้วก็โรยด้วยงาขาวโรยด้วยงาขาวเนื้อเหนบหนบนิดหนึ่งนะคะชิมดูอันนี้เจียวบกเนี่ยต่วยก็เจียวบกในลูกเนี่ยเจียวบองนลูกเจียวบงเห็นไหมนี่หนังแม่กัดเลยนุ่ย เนื้อเลยอร่อยแมเนื้อมันนุ่มหนังมันต้องตดมาด้วยมันต้องหนังออเนะอืมเนื้อแบบนุ่มเนื้อนุ่มแล้วก็มีรสชาติความนัวนิดๆเพราะว่าให้ทานกับข้าวเหนียวค่ะลูกให้ทานกับข้าวเหนียวลงตัวนะแซบปะอืมแซบอหลี่แซบน่าลัะเนาะแซบอหลีค่ะแซบอหลีอันนี้แจ่วบองลูกจิ้มข้าวเหนียวเอาปลาจิ้มเลยก็ได้ลูกแจ่วบองนี้ ต้องทานกับผักไหมครับอ่ะลองดูนะคะอันนี้แจ่วบองสูตรเคล็ดลับยังไงทํำยังไงคะอันนี้ต้องต้องสมุนไพรนี่ต้องสดนะลูกอย่าไม่นีตัดให้นะนี่ขออนุญาตช่วยนะขออนุญาตช่วยสูตรอย่างนี้ตังนาแซ่บลูกแซ่บไม่ไม่เค็มอันนี้คือแจ่วบองจะทานกับแตงกวานะคะเอาขอชิมนี่นะคะนี่คำเนี้ยจะไใบชฟพูอย่างนี้นะคะเอาให้คุณ คุณกุ้งชิมอ่ะชิมหลุกเนี่ยห่อใบชะพูแจ่วบองนี่คือต้องมีความหนัวใช่ไหมคะอร่อยลูกอันนี้แจ่วบองห่อด้วยใบชะพูใช่แล่วเรียกว่าแซบเลยอีสานเรียกว่าเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาล้านะคะนี่คือใบชะพลูห่อเป็นเนี่ยงชิมเป็นคำคเลยนะคะคุณกุ้งเอาข้าวใส่อีกลุกจะรสชาติอีกแบบหนึ่ง นี่ไงปลาส้มต่อเห็นไหมรสชาติอีกแบบหนึ่งรสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ขออนุญาตค่ะแล้วก็จะมีความหอมใช่อันนี้ปลาส้มเราอร่อยมากนะคะไม่ให้เราทานข้าวต่อแล้วอร่อยอะทุกคนอร่อยอร่อยมากโดยเฉพาะเจียวบองค่ะเอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้หรือจะเอาไป ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เมนูอะไรคะปลาส้มไรก้างค่ะปลาส้มใชไานิางแล้วก็ใช้ปลานิ่ะที่เลี้ยงเองด้วยใช่ค่ะแล้วก็เอาไปทําให้สุกแล้วเรียบร้อยไม่มีก้างทานได้ค่ะคือจะอิ่มแล้วนะแม่โชว์โชว์ท่านผู้ชมหน่ลูกแซ่บ แสบอิ๋วอิ๋วแสบอี๋วแสบอิ๋วแสบแสบแสบอ้าวกดไลค์ให้เลยกดไลค์กันลายกันลายสมคำลายลือสมคำลายเล่ยเป็นปลาส้มไร้ก้างค่ะที่แบบนุ่ยแม่อ่อนค่ะแม่อ่อนการันตีอีกหน่อยว่าอร่อยมากอร่อยค่ะอร่อยมากค่ะอมีเมนูอะไรให้ชิมอีกคะจะทำเมี่ยงให้กันแต่ละอย่างที่เราชิมในวันนี้นะคะก็คือเป็นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเป็นรสชาติที่เราทํา ทำทานให้มันถูกปากกับคนในพื้นที่คนอีสานบ้านเรานะคะคุณผู้ชมคะเขาจะมีการทานอเจ้าวบองข้าวเหนียวแล้วก็ปลาเนี่ยจะมีความนัวนิดๆเพื่อที่จะให้ทานกับข้าวให้อร่อยนั่นเองนะคะค่ะตอนในโลกอีกเออเี้ยวหลูกเคี้ยวด้วยอีกก็ได้นะเอาแตงอีกสักคำนี้นิดนึงคือข้าวมันร้อนมากอะแม่ร้อนเป่าในลูกเปล่าเป่า จะเอาใช,ชิมเมียงกันหน่อยเมียงคำนะคะทีนี้เดี๋ยวแม่นิงกำลังจัดให้จะได้จบด้วยมีกรอบแซบบ่บว,ว้วาวว,าว้าวแ,แม่นิง่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าการที่เราจะห่อเมียงเน่ยเราต้องใส่อะไรก่อนขั้นตอนไหนมันถึงจะอร่อยใส่ขนาดไหนประมาณนี้ใส่มะพราะ้าวคั่วนะคะถั่วหั่ว กุ้งแห้งขิงหอมแดงมะนาวแล้วก็พริกค่ะแล้วก็เผ็ดร้อนแล้วก็นี่แหละคำเดียวในสมุนไพรนะคำเลยลูกคำโตมากคำโตมากค่ะนี่ในหนึ่งคำสมุนไพรนี่ในหนึ่งคำเนี่ยจะมีสมุนไพรทุกอย่างเลยแล้วสมุนไพรที่อยู่ในคำเดียวเนี่ยคำนี้เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่าสรพพคุณเลือดลมับเลือดลมนะเลือดลมไหลเวียนดีนะท้องอืดท้องเฟ้อไข้หวัด เจ็บคอเซมหะได้หมดเลยค่ะเนี่ยแสดงว่าเมนูนี้คิดขึ้นตอนที่มีการระบาดของโควิดสิก่อนก่อนค่ะมันมีมานานแล้วมีมานานแล้วแต่ขายดีช่วงโควิดขายดีช่วงโควิดนะคะเดี๋ยวช่วงที่เดี๋ยวช่วงที่พิธีกรจะชิมเดี๋ยวคุณแม่เล่าถึงผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะมันกลางโตนิดนหนึ่งนค่เอาชิมกันหน่อยอ้ามก็ขออนุญาตนะคะอันนี้ก็เป็นปลาดินแดดเดียวแล้วนะคะอันนี้เราเราทอด คือปลานิน,นี่เราต้องใช้ปลาสดค่ะปลาสดเท่านั้นนะคะแล้วก็ตัดหัวควักไส้ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มาเอาแต่เนื้อค่ะเอาแต่เนื้อแล้วก็ทําเป็นเส้นๆนะคะล้างน้ําเกลือให้สะอาดค่อยเอามาหมักสมุนไพรนะคะอันนี้ก็จะเป็นแจ่วบองแจ่วบองนี้เราก็จะมีอยู่ในนี้ก็จะมีพวกขา่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ เนื้อปลา,านะคะปลาปลานินค่ะปลาราปลานินเราก็ทําเองที่กลุ่มนะคะเนี่ยเราคือเนื้อปลานินนี่เราต้องเอามาสับให้ละเอียดหรือบดค่ะแล้วทีนี้เสร็จแล้วเราก็ตั้งสูตรแล้วก็นำมาคุกเขาผัดนะคะให้สุกผัดให้สุกประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลาส้มที่น้องออนเขาเป็นคนรับผิดชอบในการเป็นสูตรนะคะแม่ออนเขาก็ทําอร่อยค่ะคือเขาเน้น ต้องใช้ปลาสดแล้วก็เป็นปลาน,นิลที่เราเลี้ยงเองเนาะใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีมีขายนะคะหน้าร้านของเราก็จะมีวางขายที่ร้านอารมณ์สว่างนะคะสายวาลินพิบูรณ์นะคะกิโลเมตรที่24ค่ะอำเภอสว่างวีรวงนะคะทุกอย่างเมียงคำนี่ก็แม่หนิงเขาก็ใส่ใจค่ะไม่ว่าจะเป็นใบชพูง,งี้เขาก็มีมีเกษตร,รกรปลูกส่งนะคะนอกนั้นก็จะเป็นพวก ส่วนสาคัญก็คือน้ําจิ้มต้องอร่อยเนาะต้องใส่ใจน้ําน้ําน้ํำน้ําเคี่ยวน้ําเนี่ยค่ะจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ําจิ้มน้ําจิ้มค่ะค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการคัดสรรหน่อยอันนี้น้องใหม่น้องใหม่นี้แก่แก่ข่าวแก่ดับกินนะคะดับกินนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขนมกรอบขนมทานเล่นลูกขนมทานเล่นน้ำจิ้มน้ำจิ้มค่ะค่ะนุ่มเทมิลูกทิม อ้ํประบอกเลยอ้ําเลยอันนี้มีเกาะน้ำจิ๊นะน้ำที่เราเคี่ยวน้ำหมี่ก็ต้องให้มันได้ออกเปรี้ยวอันนี้ทำอะไงอีกเหรอคะค่ะสมาชิกที่เราทำกันค่ะแพ็กเกจแบบนี้ค่ะอันนี้อยู่ที่40บาทสามกระปุกหนึ่งอนะคะมีโปรโมชั่นด้วยวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจกล่องละ40นี่คือร2 0นะี่ะิบนะวันนี้พิเศษร้อยเดียวค่ะสามกระปุก จะมีพวกพริกมีเม็ดมะม่วงหิมะพันแล้วก็มีลูกเกดแล้วก็มีอูหยองคขะหน้าหน้าเขาโอ้โหนะคะทานแก้หิวก็ได้เลยนะคะเป็นของฝากเป็นของฝากก็ได้ก็ได้ค่ะเรามีขายที่ร้านอารมณ์สว่างนะคะหน้าร้านของเรานะคะหรือจะไปที่กลุ่มหรือมีเบอร์โทรค่ะค่ะค่ะก็มีเบอร์ติดต่อนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากกลุ่ม แม่บ้านสว่างวีระวง์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะก่อนจะจากกาันวันนี้อยากจะให้คุณแม่ๆได้ฝากผลิตภัณฑ์ของตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะอาแม่ออนฝากหน่อยเรื่องของผลิตภัณฑ์จากปลาสม้มซื้อได้จากที่ไหนมีส่งทั่วประเทศไหมคะยังไงบ้างคะ่ะเชิญค่ะค่ะขอฝากปลาส้มไรกลางด้วยนะคะมีจําหน่ายที่กลุ่มแล้วก็ทางหน้าร้านค่ะหน้าร้านก็มีเช่นเดียวกันใช่ค่ะ อาค่ะเอาแม่หนิงฝากเมี่ยงหน่อยฝากเมี่ยงนะคะสมุนไพรโบราณของเรานะคะอร่อยนะคะสดชื่นทานแล้วก็สบายตัวด้วยสบายใจด้วยค่ะเพราะว่ามีสมุนไพรเยอะเป็นสมุนไพรสดนะคะไปไหนมาไหนจะเห็นสามแม่แม่นี้ผลิตภัณฑ์พร้อมมากเลยนะคะเอาสุดท้ายแม่ตายฝากได้ถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้และที่สําคัญอาจจะมีพื้นที่อื่นที่เขามีพื้นที่ติดกับแม่น้ําแล้วก็อาจจะมีประสบปัญหาเรื่องของ ราคาปลาราคาสินค้าทางการเกษตรมันตกต่ำแบบนี้ใ,<ช>ให้กําลังใจหรือว่าจะต่อยอดองค์ความรู้เพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนเรายัางไงบ้างอ่ะให้กําลังใจกันหน่อยค่ะก,ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะว่าสิ่งดีๆเราก็บอกต่อเนาะสินค้าใ,<ช>ในชุมชนของเรากลุ่มแม่บ้านของเราที่เรานํามาต่อยอดนี้ก็คือกลุ่มของเราเลี้ยงปลาในกระชังเองนะคะจุดเริ่มต้นแล้วทีนี้เราก็จะต่อยอดมาเป็นว่า เรามาทาําปลาเนรแดดเดียวทาําปลาเนรแดดเดียวไม่พอเราก็เอาปลาเน,นมาหมักเป็นปลาลาแล้วก็นาปลาลามาทําแจ่วบองนะคะทีนี้ปลานินรแดดเดียวเราสมมติว่าเราตากแดดเดียวแล้วเราขายไม่หมดหรือว่าราเนี่เราก็เอามาทําเป็นเราก็เอามาทําเป็นน้ําพริกเนี่ยน้ำพริกน้ำโลก,กปลาย่างนะคะก็ก็ต่อยอดมาจากปลานินแล้วก็ปลาส้มถ้าเรา เราว่าวันนี้เราเอาไปขายมันไม่หมดเราอยากทาปลาส้มหยองเราก็มาเพิ่มมูลค่าได้เป็นปลาส้มหยองนะคะอันนี้น้ำพริกปลาส้มก็คือใช้ได้ทุกส่วนทุกขั้นตอนใช่ค่ะแล้วก็อย่างอย่างนี้นะคะเราเรามีแต่แจวบงกระปุกใหญ่กระปุกใหญ่แบบนี้เนาะทีนี้เราอยากทําปลูกเล็กเราก็เอามาทําเป็นรสแมงดาเผื่อบางลูกค้าบางคนชอบกินแมงดานะคะเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือคือสินค้าของเราที่กลุ่มค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะคะคือให้พยายามคิดว่าในกลุ่มของเรามีอะไรว่าอะไรบ้างให้นําสินค้าที่มีในชุมชนนะคะมาต่อยอดนะคะ <c oughs> แล้วก็หน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนเรามีเยอะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดศูนย์อุตสาหกรรมภาคเจ็ดหรือว่ารา <c oughs> ชพาัฒน์มออบุบลอะไรอย่างนี้ท่านพร้อมที่จะดูแลพวกเราอยู่แล้วขอให้เรามีความเข้มแข็งพอนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ,คะการันตีเลย20ปีะนะคะเราสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบนี้นะคะ,ถ,คะถ้าหากว่าพื้นที่ไหนหรือว่าใครที่สนใจอยากจะไปดูพื้นที่อยากไปไปดูกระบวนการในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะไปกันได้ที่อำเภอสว่างเบรบงจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ,คะเราเราเปิดให้คนไปดูงานด้วยนะคะค่ะ,ะวันที่ห้านี้ก็จะ อำนาจเจริญค่ะก <st ็ถือว่าเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ถ้าหากพื้นที่ไหนหรือว่าชุมชนไหนผู้ประกอบการรายไหนกลุ่มไหนกลุ่มแม่แม่กลุ่มไหนจังหวัดไหนนะคะอยากจะมาให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเรายินดีนะคะรายการนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสท่านแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ